อยู่กับหมู่มากก็ฟังธรรม อยู่คนเดียวก็ฟังธรรม ต้องให้ เข้าใจอย่างนี้ อยู่คนเดียวฟังธรรม ก็คือ สังเกตดูความเคลื่อนไหวของอัตภาพร่างกายนี่ สังเกตดูความเคลื่อนไหวของดวงจิตนี้ ความเคลื่อนไหวของร่างกายนี่ ส่วนมากมันก็แปรผันไปในทางไม่เที่ยง แต่ละวันแต่ละคืน มันก็เตือนจิตนี่ให้รู้ตัวอยู่เสมอว่า ร่างกายนี่มันจะทนทานไปอยู่ไม่นานแล้ว นี่อยู่คนเดียวก็ฟังธรรมชาติ ที่ปรากฏอยู่ในร่างกายสังขารอันนี้ เราก็ได้ได้รู้เรื่อง อันพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ชี้เข้ามา ที่ร่างกายนี่เตือนให้ผู้ฟังได้ ทวนกระแสจิตเข้ามา พิจารณาอัตภาพร่างกายนี่แล้วก็พิจารณาจิตใจตัวเอง อย่าพิจารณาแต่กายอย่างเดียว ต้องย้อนเข้ามาหาจิต จิตเป็นอย่างไรในขณะนี้ จิตตั้งมั่นอยู่หรือว่าจิตงอนแงนคลอนแคลนอย่างไร จิตมันรู้แจ้งในกายนี่ตามเป็นจริงอยู่หรือไม่ หรือมันดิ้นรนไปยังไง อันโมนี้นะมันเป็นหน้าที่ของเราแต่ละคน จะต้องมาเพ่งดู กายดูจิตนี้เสมอไป แต่คนส่วนมากนั้นไม่ค่อยได้ ทวนกระแสจิตเข้ามาดู กายดูจิตตัวเอง มีแต่ส่งใจให้คิด ไปข้างหน้าข้างหลัง ส่งใจไปให้เกาะไปคล้องอยู่กับวัตถุภายนอกนู่น เรื่องได้เรื่องเสีย เรื่องรวยเรื่องจน หมู่นี่ ย้อมบ่นกันอยู่อย่างนั้นเลย นั่นน่ะแสดงว่าใจมันฟุ้งออกไปข้างนอกนู่น ไอ้ผู้รวย มันก็ส่งจิตไปตามการงานต่างๆที่ ตั้งไว้ ส่งไปกับเรื่องรายรับรายจ่าย อะไรต่ออะไรหมู่นี้นะ ไอ้คนจนอย่างนี้อ้าว มันก็ส่งจิตไปแส่ไปเราจะไปหาเงินทางไหนหนอ จึงจะได้เงินได้ทองมาใช้ เราจะไปหาอาหารที่ไหนหนอ ถึงจะได้มาเลี้ยงตัวและครอบครัว ผ้านุ่งผ้าห่มก็รู้สึกว่ามันชำรุดไป จะไปได้เงินที่ไหนหนอไปซื้อผ้านุ่งผ้าห่ม บ้านเรือนก็ชำรุดทรุดโทรม จะเอาเงินที่ไหนมาซ่อมแซม สำหรับคนจนแล้วก็มีวิตกวิจารไปแต่เรื่องขาดแคลนเรื่องบกพร่อง อยู่เช่นนั้นแหละ เนี่ยเมื่อเป็นเช่นนี้นะมัน มันจะได้รู้เรื่องของตัวเองได้อย่างไรอ่ะ นั่นแหละมันไปหมายอยู่แต่เรื่องภายนอกนู่น มันถึงแก้ไม่ตกนะคนเรานี่นะ บางคนก็แก้ได้ เมื่อรู้ว่าตนเป็นคนจน มันนั่งนึกกึกกรองดูจิตใจตัวเอง เข้าไปแล้วก็รู้ได้เลยว่า แต่ชาติก่อนนั้นตนคงไม่ได้ทำบุญกุศลมาอะไรมากมาย เกิดมาในชาตินี้ จึงได้กลายเป็นคนยากจนคนแค้น เอาละถ้าอย่างนั้นชาตินี้เราก็จะเริ่มทำบุญไป มีน้อยก็จะทำตามน้อยมีมากก็ทำตามมาก ถ้าเราจะรอให้ร่ำรวย เงินทองมากๆเสียก่อนจึงจะทำบุญนี่คงจะไม่มีหวัง เพราะว่าตนนั้นมีบุญน้อย ผู้ใดคิดได้อย่างนี้คนจนมันก็ทำบุญได้แบบนี้นะ ถ้ามันคิดไม่ได้อย่างนี้แล้วก็ ทำบุญไม่ได้ อ้างแต่ว่าตนเป็นคนจนไม่มีอะไร อยู่อย่างนั้นแหละ จะไปเข้าวัดเข้าวากับเพื่อนก็อายเพื่อน ตนเป็นคนจน เพื่อนจะดูถูกดูหมิ่นเอา มันก็คิดไป จิปาถะ เรื่องของคนจนนะ เรื่องของคนรวย ถ้ารวยแล้วมีศรัทธา เชื่อบุญเชื่อบาป อย่างนี้ก็ยังชั่วน้อย ไอ้ผู้ที่ทนุบำรุงวัดวาศาสนาอยู่ ในโลกทุกวันนี้หรือว่าล่วงแล้วมาก็ดี ความจริงมันก็อาศัยคนรวยนั่นแหละ คนมีเงินมีทองมากแล้วก็มีศรัทธา เลื่อมใสในพุทธศาสนาเชื่อบุญเชื่อบาป เชื่อว่าบุญมีจริงบาปมีจริง เช่นนี้แล้วเพื่อนก็เพียรพยายามละบาปออกไป แล้วเพียรพยายามสั่งสมบุญกุศล ด้วยการสละจตุปัจจัย ออกมาทนุบำรุงวัดวาศาสนานี้ แล้วก็พร้อมทั้ง สมทานมั่นในศีล ยินดีในการฟังธรรมตามกาลตามเวลา นี่ผู้ร่ำรวยเงินทองนี่ ถ้าหากว่ามีศรัทธามีปัญญา เห็นแจ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังกล่าวมานะก็นับว่าไม่เสียที มีโอกาสที่จะได้ ทำกุศลคุณงามความดีได้มากๆทีเดียว เพราะว่าเป็นคนมีบุญที่ได้ทำมาแต่ชาติก่อน บุญนั้นมาอำนวยผลให้ เกิดมา มีสติมีปัญญาหาทรัพย์ได้ เช่นนี้ก็มีโอกาสได้สั่งสมบุญกุศล เพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆ สำหรับคนจนนั้น ก็สามารถทำบุญกุศลได้ แต่ว่า มันก็ได้ตามกำลังของคนจน จะให้มันเหมือนคนรวยก็ไม่ได้ ขอให้มีศรัทธาปัญญาก็แล้วกัน คนจนในครั้งพุทธเจ้านั่นก็มีอยู่ถมไป เหมือนอย่างพราหมณ์สองผัวเมียหนึ่ง จนจนว่าหมดทั้งเรือนนั่นมีผ้าห่มผืนเดียว จนถึงขนาดนั้นเนี่ย บัดนี้เมื่อ เจ้าหน้าที่ทางฝ่ายวัด ประกาศชักชวนให้คนในเมืองสาวัตถีนั่นไปฟังธรรมกัน วันนี้สองผัวเมียก็มาพูดกันว่า ในบ้านเรือนของเรานี่ก็มีผ้าห่มผืนเดียว มันเข้าใจว่าฤดูหนาวมั้งมันหนาวอ่ะ สองผัวเมียก็มาเจรจากันว่า ใครไปฟังธรรมกลางวันใครไปกลางคืน ฝ่ายภรรยาก็บอกกับสามีว่าฉันจะไปฟังธรรมกลางวันดอก ให้คุณไปฟังกลางคืนซะ ถ้าผู้ใดไปฟังธรรมก็เอาเอาผ้าผืนนั้นห่มไป ไปฟังธรรม พอตกกลางคืนมาสามีไปก็เอาผ้าผืนนั้นห่มไปฟังธรรม เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงทานแสดงผลแห่งทาน ให้ฟังอย่างนั้นก็เลย เกิดนึกคิดในใจว่า เออเรานี่แต่ชาติก่อนคงไม่ได้ทำบุญทำทานอะไรมา เกิดมาในชาตินี้จึงยากจนข้นแค้น หมดทั้งบ้านมีผ้าห่มผืนเดียวนี่ เอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราก็จะสละผ้าห่มผืนนี้ ถวายแด่พระพุทธเจ้า เสียเป็นยังไง เรายอมอดหนาวเอาจะไม่ดีหรือจะเป็นบุญกุศล ทำให้ชีวิตของเราเจริญสืบต่อไป ท่านพอคิดขึ้นมาอย่างนั้นแล้ว ไอ้ความตนีความหวงมันเกิดขึ้น เอ๊ะถ้าให้ทานไปแล้วจะเอาไหนมาห่ม มันก็คงหนาวกระด้างไป พอคิดขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ท้อใจให้ทานไม่ได้ ตอนปฐมยามหัวค่ำ พระองค์เจ้าแสดงธรรมตลอดคืนนี้ตามว่านี้ ทรงแสดงไปแสดงไป ฟังไปถึงเที่ยงคืน เอา้าจิตใจก็คึกคักขึ้นมาเอ๊ะ เอาแล้วนะเราให้ให้ทานแล้วบัดนี้ พอนึกอย่างนี้แล้วไอ้กิเลสตัวนั้นแหละมันก็แล่นขึ้นมาสกัดไว้ ก็ให้ไม่ได้ตอนเที่ยงคืน ก็ฟังไปฟังไป พอตอนถึง หัวรุ่ง จึงค่อยตัดสินใจลงได้ พอตัดสินใจได้ก็เปลื้องผ้านั้นออกพับ เสร็จแล้วก็เอาไปวาง ไว้ ใกล้พระบาทของพระศาสดา แล้วกราบทูลนะข้าพระองค์ขอถวายผ้าห่มผืนนี้ แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยอำนาจ บุญกุศลอันนี้ก็ขอ ให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์พ้นภัยในสงสารนี้ พระองค์ก็ทรงรับเอาผ้าห่มนั้น พราหมณ์ก็ดีอกดีใจหลาย ก็จึงได้เปล่ง วาจาออกมาชิตังเมชิตังเมชิตังเมสามครั้ง ว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้วว่า ขณะนั้นพระเจ้าประเสนทิโกศลก็มานั่งฟังธรรมอยู่ กับพุทธบริษัทนั้น ก็จึงเรียก พราหมณ์คนนั้นมาหาแล้วถาม ดูว่า ท่านเอาชนะอะไรจึงว่า กล่าววาจาออก อาถรรพ์ถึงปานนี้ว่างั้น พราหมณ์นั้นก็ทูลพระเจ้าประเสนทิโกศลว่า ข้าพระองค์เอาชนะความตนี ความหวงแหน ในผ้าห่มผืนนั้นได้ ถึงกับได้เอาถวายพระศาสดาเลย ดีใจหลายจึงได้เปล่งอุทานอย่างนี้ออกมาว่างั้น พระเจ้าประเสนทิโกศลก็อนุโมทนาสาธุการ ด้วย และวันนี้ พระเจ้าประเสนทิโกศล ก็มีความเลื่อมใสในพราหมณ์คนนั้นว่าเป็น นักเสียสละอันยอดเยี่ยม จึงได้สั่งให้ราชบุรุษ ให้เสมียนคลังไปเอา ผ้า มามอบให้แก่ พราหมณ์คนนั้นอีกสี่ผืน เอาพอรับจากพระเจ้าประเสนทิโกศลแล้วพอเอาไปถวายพระพุทธเจ้าหมดเสียเลย อ่านั่นนะ พระเจ้าปเสนทิโกศลเห็นอย่างนั้น พระสั่งให้ เสมียนคลังไปเอามาอีกแปดผืน พราหมณ์ก็เอาถวายพระพุทธเจ้า หมดทั้งแปดผืนเลย บัดนี้พระเจ้าปเสนทิโกศล สั่งให้เอา ผ้ากำพล ที่มีราคา ตั้งแสนกหาปณะก็หมายเข้าใจว่ากแสนบาทนี่แหละ สองผืนเลยบัดนี้มาให้แก่พราหมณ์ เมื่อพราหมณ์ได้รับแล้ว ก็คิดว่าอืมถ้าหากว่าเราจะเอาถวายพระศาสดาในขณะนี้ พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ก็จะเสียพระทัย จะทรงตำหนิเรา เอาแหละตอนนี้เราจงต้องรับไว้ซะก่อน ต่อไปค่อยคิดกันใหม่ พราหมณ์นั้นก็รับเอาผ้าสองผืนนั้นไว้ พอเลิกลาจาก การฟังธรรมไป เสร็จแล้ว พราหมณ์นั้นก็เลยเอาผ้า กำพลสองผืนนั้น ผืนหนึ่งเอาไป ทำขึงเป็นเพดาน ตรงที่ พระองค์ทรงประทับนั่งแสดงธรรม ผืนหนึ่งเอาไปทำเพดานที่พระคันธกุฎี ห้องที่พระองค์เจ้าประทับนั่งรับแขก วันต่อมาพระเจ้าปเสนทิโกศลไปเฝ้าพระเจ้าถึงพระคันธกุฎี เราไปเห็นผ้ากำพลผืนนั้น ก็จึง ทูลถามพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงตรัสว่า พราหมณ์ คนนั้นแหละ เอามาขึง ไว้ที่นี้ว่างั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลก็นึก ชื่นชมยินดีในพราหมณ์คนนั้นอย่างแรงกล้า แม้พราหมณ์คนนี้มันเป็นนักเสียสละเอาเสียจริงๆเอาละถ้าอย่างนั้นเราจะ ประทานสมบัติให้พราหมณ์คนนี้ ให้มันเรียกว่าให้เป็นคนมั่งมีขึ้นมาเลย เมื่อกลับพระราชวังแล้วก็สั่งให้ ราชบุรุษเป็นนำเอาพราหมณ์นั้นไป เฝ้าที่พระราชวัง ก็ได้สั่งให้ราชบุรุษ จัดการนำสิ่งของมามอบให้แก่พราหมณ์คนนี้ สิ่งละสี่ละสี่ สมมติว่าอย่างช้างก็สี่เชือก ควายก็สี่ตัววัวก็สี่ตัวงี้แหละ เงินทองก็เห็นจะเป็นสี่อะไรก็ไม่รู้แล้ว สี่ช่าง หรือว่าสี่แสนก็ไม่รู้ เรียกว่าสมบัติสิ่งละสี่ละสี่ แต่สำคัญแท้กับบ้านสวย สี่หมู่บ้าน สี่หมู่บ้านนั้นมอบอำนาจให้พราหมณ์นี่ไปเก็บภาษีอากรเอา มาใช้สอยเลย เอาภรรยาก็สี่คนแบบนี้นะมันเป็นอย่างนั้นไป พราหมณ์นั่นก็เลยกลายเป็นคนมั่งมีสีสุขขึ้นมาในปัจจุบันนั้น นี่ที่แสดงมานี่ เพื่อให้เป็น ที่ระลึก นึกคิดของผู้ฟังทั้งหลาย ว่าขึ้นชื่อว่ากิเลสตัณหา นี่มันเหนียวแน่นเอาเสียจริงๆ นั่นแหละสำหรับผู้มีปัญญา มีศรัทธามีปัญญาอย่างพราหมณ์ สาดกคนนี้นะ แม้เขาจะมีเขาจะเป็นคนจนแต่เขาก็มีปัญญา เชื่อบุญเชื่อบาป ได้ ดังนั้นน่ะเมื่อเขารู้ว่าเขาเป็นคนจนเพราะไม่ได้ทำบุญมาแต่ก่อน เมื่อในปัจจุบันชาตินี้ ถ้าหากว่าไม่ทำบุญอีกก็จะยิ่งต่ำลงไปกว่านี้ ก็จึงตัดสินใจสละของ ที่ติดตัวอยู่เท่านั้นผ้าห่มผืนเดียว ถวายพระพุทธเจ้าได้ นี่ยากที่บุคคลจะทำได้อย่างนี้ นั่นแสดงว่าพราหมณ์นั้นได้สละความโลภความตระหนี่ ออกจากจิตใจได้ พราหมณ์นั้นมีมีพร้อมหมด ให้ทานก็มีศีลก็มีภาวนาก็มีบัดนี้ ก็จึงสามารถทำบุญที่ สำคัญที่บุคคลส่วนมากทำไม่ได้ ก็เพราะ ไม่มีไม่มีครบสามอย่างเหมือนอย่างพราหมณ์คนนั้น พราหมณ์คนนั้นเพื่อนมีครบถึงสามอย่าง ถ้าไม่มีภาวนาเนี่ยชนะจะเอาชนะ ความตระหนี่ความหวงเห็นได้ พระศาสดาทรงตรัสว่า ถ้าพราหมณ์คนนี้ตัดสินใจสละ ผ้าห่มผืนนั้นถวายพระองค์ตอนหัวค่ำจะได้รับ ทานจากพระเจ้าประเสนทิโกศล สมบัติสิ่งละสิบหกสิบหกอย่างนู้น ถ้าหากว่า พราหมณ์คนนี้ไปตัดสินใจ ถวายผ้าห่มแด่พระศาสดาตอนเที่ยงคืน ก็จะได้รับพระราชทานสมบัติกับพระเจ้าประเสนทิโกศลนั้นสิ่งละแปดละแปด แต่บัดนี้พราหมณ์นั้นไม่สามารถที่จะสละได้ทั้งสองยามนั้น ไปสละเอาได้ยามที่สามนุ่น หัวรุ่งนะ อานิสงส์มันก็เลยอ่อนลง ก็จึงได้รับ พระราชทานสมบัติจากพระเจ้าประเสนทิโกศล สิ่งละสี่ละสี่เท่านั้นเอง นี่เราพูดถึงการ ทำบุญกุศลนี่ มัน ก็ย่อมมีผลแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับความรู้สึกนึกคิดทางจิตใจ ขอให้เข้าใจกันไว้ผู้ทำบุญทั้งหลายนะ เป็นความจริงนะ บางคนนะ พอคิดว่าจะ ให้ทานของสิ่งนี้อย่างนี้นะ เอากิเลสคือความหวงแหนความตระหนี่มัน วิ่งมาสกัดไว้เสีย เอาให้เพื่อนก็หมดตัวสิพอ อย่างนี้แล้วถอยให้ไม่ได้ อย่างนี้ก็มี เอาคิดไปคิดมา หลายครั้งเข้ามันสู้กับกิเลสได้ ก็จึงตัดสินใจให้ทานได้อย่างนี้มีอยู่ถมไป แต่บางคนน่ะ ไม่เป็นอย่างว่านี้ พอคิดว่าจะให้อย่างนี้แล้วก็ตัดสินใจให้ได้ทันทีเลยอย่างนี้ก็มี นี่การให้การบริจาคนี่ มันก็ขึ้นอยู่กับ ความรู้สึกนึกคิด ความตัดสินใจ ของแต่ละบุคคลนะ มันเป็นงั้น ผู้ใดตัดสินใจให้ได้ตามความคิดที่เกิดขึ้นในเบื้องต้นอย่างนี้ เวลาผลมันอำนวยให้ มันก็อำนวยให้ ได้รวดเร็วอะไม่ชักช้า แล้วให้ให้ผลมากๆเสียด้วย นี่มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นนะ การทำบุญกุศลทำความดีนี่ ว่าแต่ทำจริงๆลงไปอย่าง ใดอย่างหนึ่งลงไปแล้วนี่ ไอ้สองอย่างนั้นมันก็มันก็รวมกำลังกันเข้าอยู่ในนั้นแหละ อย่างว่าให้ทานได้ อย่างนี้แต่ว่าต้องให้ทาน ได้ถึงสองอย่างนะ มันถึงมีศีลด้วยมีภาวนาด้วย คือให้ทาน ให้อภัยทานด้วยนอกจากให้วัตถุสิ่งของแล้ว หมายความว่า เมื่อเราให้ทานวัตถุสิ่งของไปแล้ว ใครมายกโทษติเตียน ดุด่าว่ากล่าวอะไรในทางที่ไม่ดีไม่งามเราก็ให้อภัยเข้าไปเลย ไม่ตอบโต้ไม่โกรธตอบ อย่างนี้นะ เพราะว่า มันมองเห็นแล้วว่า ชีวิตของสัตว์โลกทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนอะไร ความตายเป็นของเที่ยงของยั่งยืน จะไปโกรธกันไปทำไม เพราะร่างกายอันนี้มันจะแตกกระดับอยู่ ไม่จำเป็นต้องไปโกรธกันหรอก ไม่จำเป็นต้องไปคิดฆ่าคิดแกงกัน ถึงเวลามันแตกมันดับมันก็แตกไปเองมันร่างกายอันนี้นะ จึงไม่จำเป็นนะ ต้องไปโกรธไปผูกโกรธกันไว้ ผู้ผู้มีปัญญาผู้คิดได้อย่างนี้แล้ว ก็ได้ชื่อว่าได้บำเพ็ญข้อปฏิบัติถึงสามอย่างเลย เอาทานก็มีแล้วศีลก็มีแบบนี้นะ ภาวนาก็มี นั่นแหละการที่เราพิจารณาเห็นว่า สังขารร่างกายเป็นของไม่เที่ยงมีเกิดมีดับเป็นธรรมดา ไม่ใช่ตัวตนเราเขาอะไรอย่างนี้นะ มันก็เป็นทางภาวนาทางวิปัสสนาญาณ อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นมันถึงมีอานิสงส์มากแบบนี้นะ มันจึงมีบุญกุศลมาก บางคนทำบุญให้ทาน ไม่ได้ดำริตรีตองอะไรมากมาย พอคิดว่าจะให้ทานก็ให้ไปอย่างนั้นแหละ อย่างนี้อานิสงส์มันก็ไม่มากพอ ถ้าผู้ใดจะให้ทานเอาไว้แล้วมาดำริตรีตองในใจจนว่ามีเหตุผล เรื่องการให้การบริจาคนั้นมาปรากฏในใจแจ่มแจ้ง ว่าการที่เรามีสมบัติอย่างนี้มา แล้วอย่างนี้ก็ มองดูแล้วก็เหลือใช้เหลือจ่ายอยู่ เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะต้องแบ่งสรรปันส่วนให้ ทานเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นบ้าง เพราะสมบัติเหล่านี้ตายแล้วก็ไม่ได้เอาติดตัวไปเลย แล้วเมื่อมาหวงแหนอยู่อย่างนี้มันก็ไม่มีประโยชน์เท่าที่ควร นอกจากว่าเมื่อตนตายลงไปแล้วก็ตกเป็นของทายาท ไปเท่านั้นเอง เอาทายาท ถ้าเป็นลูกเป็นหลานสืบมรดก ถ้าไปโดนลูกหลานที่ไม่ดีเข้าไปเขาก็เอามรดกนั้นไปขาย เอาเงินไปใช้จ่ายป่นปี้ไปหมดมรดกที่ พ่อแม่แบ่งให้นั่นก็หมดไปเลย อันหมู่นี้มันเป็นของไม่แน่นอนเลย ดังนั้นการที่ผู้ฉลาดเมื่อมีสมบัติมาแล้วต้องคิด แบ่งกินแบ่งทานไป ให้มันตามกำลังเท่าที่หาได้ มันก็เป็นบุญเป็นกุศล เป็นหนทางพ้นทุกข์ไปได้ ผู้ผู้มีปัญญาคิดอ่านอย่างนี้แล้วเกิดปีติขึ้นในใจ แล้วให้ทานไปอย่างนี้ มันก็มีผลมากมีอานิสงส์มาก มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นจะว่าการให้ทานเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อผลมันอำนวยให้ มันยิ่งมันหย่อนกว่ากันเพราะอะไรล่ะนั่น ให้ทานวัตถุอย่างเดียวกัน ราคาเท่ากันอย่างนี้นะ แต่บางคนก็ได้ผลมากกว่า ก็เพราะมันอาศัย สติอาศัยปัญญาอย่างว่านี่แหละ การพิจารณาใคร่ครวญ ในใจพุ่น จนมองเห็นผล แห่ง การให้การบริจาคทานนั้น แจ่มแจ้งเกิดปีติปราโมทย์ในใจอย่างแรง ผู้ให้แบบนี้นะมันก็มีอานิสงส์มากกว่าผู้ให้ ไปธรรมดาไม่เกิดปีติปราโมทย์ในใจอะไรเลยอย่างนี้ มันก็มีอานิสงส์น้อยกว่ามันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นผู้ให้ทานทั้งหลายนะ เมื่อได้ฟังอุบายอย่างนี้แล้วก็พึงฝึกจิตใจของตน ให้เกิดความคิดความ วิจารณ์ เรื่องการให้การบริจาคทานหมู่นี้ให้มันเห็นแจ้งอย่างที่ว่ามานั้น เรื่องการรักษาศีลก็เหมือนกันนะ ถ้าไม่ใช้ปัญญาพิจารณาเหตุผล ของการรักษาศีลนั้นว่ามีผลมีประโยชน์อย่างไร การรักษาศีลนี่ ถ้าไม่รักษาศีลนี่จะมีโทษมีทุกข์อย่างไรบ้าง ถ้าไม่ได้ น้อมเอาเรื่องศีลนี่มาพิจารณา ให้เห็นโดยแจ่มแจ้งด้วยปัญญาแล้ว ผู้นั้นก็จะไม่เต็มใจในการรักษาศีลเลย ถึงว่ารักษาก็ได้ดอกชั่วครู่ชั่วยาม แล้วก็หมดไปแล้วศีลนั่นนะ ไม่ไม่สม่ำเสมอไปได้ ถ้าผู้ใดได้มาน้อมใจพิจารณาดู ไอ้เรื่องศีลที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติให้พุทธบริษัท สมาทานแล้วปฏิบัติตามนั่นนะ แท้จริงนะมันเป็นข้อ บังคับกายวาจา ให้ประพฤติ ในสิ่งที่ดีงาม ไม่ให้ไปเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนนี่ ข้อศีลต่างๆนั้นนี่ การที่คนเรานะไปเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น ให้เป็นทุกข์เดือดร้อนให้ล้มให้ตายอย่างนั้นมันก็เป็นกรรมเป็นเวร ตามสนองให้เป็นทุกข์ไปในภพในชาติต่อไป เหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ ศีลหรือวินัยให้แก่ พุทธบริษัททั้งภิกษุสามเณรทั้งทายกทายิกา ก็มีอย่างนี้เองนั่นแหละ สำหรับภิกษุสามเณรนั่นเลยเรียกว่าทรงบัญญัติ ข้อห้าม ให้ละเอียดถี่ถ้วนไปกว่าชาวบ้าน เพราะว่าเป็นอุดมเพศเป็นผู้มีเพศอันอุดม เป็นผู้มีความประพฤติ อันละเอียดอ่อนเข้าไป อย่างนี้ เพื่อให้ได้ หลุดพ้นจากทุกข์ภายในสงสารไปได้โดย รวดเร็ว กว่าผู้ครองเรือน จึงได้ทรงบัญญัติข้อห้าม เกี่ยวกับความประพฤติทางกายทางวาจาไว้มากกว่าชาวบ้าน นี่มันต้องให้เข้าใจผู้เป็นนักบวชก็ดี ตนสมัครใจอยากจะ เพียรพยายามละกิเลสให้มันหมดไปสิ้นไปจากจิตนี้โดยเร็ว ไม่อยากให้ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหานี้ไปนมนาน ก็จึงได้ น้อมตัวเข้ามา ขอบวชในพุทธศาสนานี้ ต้องให้เข้าใจอย่างนั้น ถ้าหากว่าบุคคลไม่ คิด เห็นโทษของกิเลสตัณหาไม่คิดอยากจะละกิเลสตัณหาอย่างว่านี้ มาบวชตามประเพณีนิยมเฉยๆนั่น มันก็ไม่อานิไม่ได้อานิสงส์มาก ไม่ได้อานิสงส์มากแล้วดังนั้นนะ ต้องน้อมใจไปให้มันถูกทางการบวชมันถึงได้อานิสงส์มาก นี่แหละข้อปฏิบัติในพุทธศาสนานี่นะ ล้วนแต่เป็นเครื่องกำจัดกิเลส ตัณหาความโลภความโกรธความหลงมานะทิฏฐิ สรรพสังกิเลสต่างๆนี่ให้น้อยเบาบาง หมดไปสิ้นไปจากจิตใจนี่ทั้งนั้นเลย ไม่ได้มุ่งอย่างอื่นเลยการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ขอให้พากันเข้าใจ ดังแสดงมา ก็สมควรแก่เวลา ขอยุติลงเพียงเท่านี้